ลงคลิปเวลาไหนดีคะที่จะเรียกยอดวิวให้กับช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เป็นส่วนที่สองนะคะที่เป็นเทคนิคที่เดือนใช้ในการปั้นช่องนี้จนประสบความสำเร็จนะคะสร้างผู้ติดตามหลักแสนได้ภายในสี่เดือนนะคะในส่วนตัวของเดือนเองนะคะไม่ได้ fix เวลาในการลงคลิปตามผลการวิเคราะห์ของช่องเดือนเท่าไหร่นักนะคะคือเดือนเลือกเอาสะดวกตัวเองว่านะคะแต่เดือนก็จะเลือกช่วงเวลาค่ะที่คิดว่าจะมีคนเข้ามาเล่น TikTok ค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเช่นช่วงเช้าก็เป็นช่วงที่ก่อนคนจะเข้างานใช่ไหมคะตั้งแต่ประมาณหกโมงจนถึงก่อนแปดโมงส่วนถ้าลงช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะเลือกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงอ่ะคนพักเที่ยงกินข้าวก็มีโอกาสที่คนเขาจะเข้ามา feed TikTok ใช่ไหมคะและช่วงเย็นก็คือช่วงหลังจากที่คนเลิกงานนะคะซึ่งจะเป็นตั้งแต่หลังห้าโมงเย็นจนถึงประมาณสี่ทุ่มเดือนก็จะเลือกใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เออคนน่าจะว่างนะคะแล้วเข้ามาผ่อนคลายใน TikTok ก็มีโอกาสที่เขาจะมา feed เจอคลิปเราแล้วมาดูคลิปเราได้มากนะคะถ้าไม่ลงตามผลการวิเคราะห์ของช่องเรานะคะก็ใช้ช่วงเวลาอย่างที่เดือนใช้ก็ได้ค่ะได้ผลเหมือนกันนะคะที่สำคัญคือทำสม่ำเสมอในทุกๆวันแล้วเราก็พัฒนาคลิปของเราไปเรื่อยๆยังไงสำเร็จแน่นอนค่ะอยากได้สาระดีๆในการทำช่อง TikTok อย่าลืมกดติดตามนะคะถ้าชอบก็กดใจมีคำถามเม้นไว้นะคะถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็แชร์ด้วยนะคะ